สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่องบายหรั่งพระนครนะครับเดี๋ยววันนี้หยุดเรื่องนักโทษไว้ก่อนนะฮะ เพื่อนๆอดีตโทษทั้งหลายที่เล่าไปเนี่ยก็พอสมควรแล้วพักเบรกไว้หน่อยนึงเรามาคุยถึงเจ้าหน้าที่ผู้คุมบ้างนะครับ ผมจะพูดว่าเจ้าหน้าที่คนนี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสายโหดนะครับสายโหดของจริงใครผ่านเรือนจำวัยหนุ่มกลางมาในยุคของผมเนี่ย ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้สุดๆนะครับแต่ก่อนจะไปถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยมีหลายคนนะครับที่เป็นมือปราบน้องๆวัยรุ่นจ๋าจงฟังไว้ดีๆนะครับโรคในเรือนจำเนี่ยที่น้องๆเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือเห็นตามข่าวทีวีเนี่ยไม่เหมือนกับความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงข้างในเนี่ย ผมว่า โหดร้าย ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ย เสียความเป็นมนุษย์ไปด้วยซ้ำนะครับวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าเรื่องพวกนี้เพราะอะไรฮะเพราะมันคือแดนสนธยามันคือโลกปิดที่คนข้างนอกเนี่ยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยอยู่กันแบบไหน งั้นบางครั้งเนี่ยคนในเรือนจำเวลาออกมาเล่าเนี่ยก็เติมแต่งสีใส่ไข่บ้างให้มันดูสนุกสนานแต่ผมเนี่ยกำลังจะมาเล่าเนี่ยถึงความเป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้ใครอยู่ยุคเดียวกับผมไปถามดูได้ไปพิสูจน์ดูได้ว่าข้างในมันเป็นแบบนี้จริงๆมีพี่คนหนึ่งเคยถามผมว่า โลกในเรือนจำเนี่ยมันเหมือนในหนังไหมผมบอกพี่ครับ เอาความจริงไหมครับ ยิ่งกว่าในหนังอีกครับถ้าเราพูดความจริงเนี่ยไม่สามารถทำเป็นหนังฉายในประเทศไทยได้เลยครับนะครับมันมีเรื่องสลับซับซ้อนอีกมากมายนะครับอยู่ในแดนสนธยาหรือโลกในเรือนจำวันนี้เรือนจำทั่วประเทศไทยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งนะครับมันจะแบ่งเป็นเรือนจำอำเภอเรือนจำจังหวัดและเรือนจำกลางนะครับ นักโทษจะเก่งกาจสักแค่ไหนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้เจ้าหน้าที่ ผู้คุมนะครับผมขอขอบคุณก่อนล่าสุดเพิ่งรับรางวัลมานะครับรางวัลโล่เกียรติยศเนี่ยเป็นโล่ที่สามแล้วมีใบประกาศนียบัตรเนี่ยสิบเอ็ดใบนะครับก็ขอบคุณทุกอย่างเนี่ยได้มาจากการเข้าเป็นวิทยากรในเรือนจำวิทยากรในสถานพินิจโรงเรียนมหาลัยและก็โรงเรียนช่างต่างๆนะครับที่เข้าไปพูดถึงเรื่องราวในโลกมืดนะครับพูดให้เขาได้ หวังว่าพูดไปเนี่ยจะมีสักคนนะมันคิดได้เท่านั้นเองนะฮะเราก็เล่าว่าความยากลำบากการทำสิ่งไม่ดีแล้วพบอะไรแล้วเจออะไรนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ก็ทรงเมตตาเนี่ย ประทาน สิ่งเหล่านี้ให้กับผมนะผมมาจากลบศูนย์อดีตนักโทษเดนคนนะฮะติดคุกทั้งหมดเก้าครั้งเนี่ยเป็นคนขี้คุกเนี่ยแต่วันนี้ ความเชื่อความศรัทธาของผมเนี่ยก็นำผมมาสู่ ปัจจุบันอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับเข้าเรื่องเลย ก่อนที่จะไปถึงเจ้าหน้าที่นะฮะเดี๋ยวผมจะพูดให้คนได้เห็นภาพรวมๆของของเรือนจำก่อน อย่างเช่น เรือนจำอำเภอเนี่ย มันจะมีอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ ก็หมายความว่าเรือนจำอำเภอสมมติเป็นเรือนจำจังหวัดอำเภอเทิงสมมติอำเภอเทิงก็แค่อำเภอเทิงเนี่ย กลุ่มนักโทษที่ถูกจับเข้าอยู่ในเรือนจำอำเภอเนี่ยก็คือนักโทษที่อยู่อยู่ตามตำบลต่างๆเข้าไปอยู่กันก็เรียกว่าเรือนจำอำเภอ ขยายใหญ่หน่อยคือเรือนจำจังหวัดเรือนจำจังหวัดยกตัวอย่างเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็หมายความว่า ทุกเขตอำเภอในจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเวลาถูกจับเนี่ยก็จะถูกส่งไปรวมอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันดูเด่นเผ็ดมันคือเรือนจำกลางเรือนจำกลางเนี่ยสามารถตั้งได้อยู่หลายที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีก็ได้ตั้งอยู่ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาก็ได้ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก็ได้เรือนจำกลางแต่เรือนจำกลางเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีคนพื้นที่อยู่ในเรือนจำนะมันเป็นเรือนจำศูนย์รวมของคน แตกต่างพื้นที่กันไปมาอยู่รวมกันส่วนใหญ่เรือนจำกลางเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับงั้นกฎระเบียบเนี่ยมันเข้มข้นกฎระเบียบทั้งของเจ้าหน้าที่และของคนคุกด้วยกันเองเนี่ยเข้มข้นมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนจำนวนหมู่มาก แตกต่างวัฒนธรรม แตกต่างพื้นเพ แตก แตกต่างสภาพความเป็นอยู่มาอยู่รวมกันนะครับทุกคนจะได้เข้าใจว่าทำไมวัยหนุ่มเราพูดถึงบ้านชลบุรีทั้งจังหวัดเลยทั้งที่เรือนจำชลเนี่ยก็แค่อำเภอใครอำเภอมันอันนี้เราพูดถึงเรือนจำกลางนะครับผมอยู่แค่เรือนจำกลางนะครับส่วนตอนที่ผมเป็นวิทยากรเข้าเรือนจำจังหวัดต่างๆเนี่ยเราก็เห็นมันก็จะมีวัฒนธรรมหรือสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไปแต่เรือนจำกลางโหดสุดครับผม โอเคมาเลยฮะเข้าเรื่องเลยคนแรกเลยคนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไล่ลายเส้นไปจนกว่าจะไปเจอพี่คนนี้นะพี่คนนี้ผมขอใช้ชื่อนามสมมุตินะเจ้าหน้าที่คนนี้เจ้าที่ชื่อขอไข่นะครับขอไข่ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขากลายมาเป็นลูกพี่ผมนะมาช่วยเหลือผมไว้นะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห สุดๆนะครับโอเคไปก่อนนะผมเนี่ยเอาเจ้าที่คนแรกก่อนผมมีโอกาสเนี่ยเข้าไปที่ เรือนจำท่าฐานวัยหนุ่มกลางแดนห้านะครับปีสองพันสิบเจ็ดตอนนั้นเนี่ยในเรือนจำเนี้ยมันจะมีกองงานหนึ่งเขาเรียกว่ากองงานเย็บแผลกองงานเย็บแผลนะครับกองงานเย็บแผล คือนักโทษทุกคนที่อยู่ประมาณสองร้อยคนเนี่ยจะมีเสมียนกองงานมีขาเล็กขาใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยขาเล็กขาแบ๊วอย่างผมนักโทษสมุไรเกเรเนี่ยที่ไม่ได้บึ้มบึ้มบั้มเนี่ย คุณต้องเย็บยอดหมดคือเย็บแผลนะครับกำหนดการเย็บแผลเนี่ยแผลหนึ่งเนี่ยมีความยาวประมาณหกฟุตบ้างเจ็ดฟุตบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแปดฟุตบ้างนะครับ กำหนดในการรับยอดเย็บเนี่ยสิบสี่วันต้องเสร็จอ่าสิบสี่วันต้องเสร็จก็มีเวลาทำงานเลยตื่นเช้ามาปุ๊บลงไปแปรงฟันเข้าอะไรอะเคารพธงชาติแปดโมงครึ่งเก้าโมงทำงานทำงานเสร็จเที่ยงพักกินข้าวกินข้าวเสร็จมันควรจะมีเวลาพักหนึ่งชั่วโมงถึงบ่ายโมงเราพักไม่ได้ครับถ้าพักงานไม่เสร็จก็ต้องทำนะครับแล้วเจ้าหน้าที่คนนี้ เราให้ฉายาว่าบูด็อกบูด็อกแต่แกเสียชีวิตไปแล้วบูด็อก เหมือนแกเนี่ย ให้นักโทษทุกคนเนี่ยทำยอดงานนะครับ ทำไม่เสร็จส่งยอดไม่ตามกำหนดเนี่ยเรียกมาและมีไม้กระบองยาวกระบองหนึ่งตีที่หัวนะโบ๊แตก ใครทำไม่เสร็จสมมติหกคนทำไม่เสร็จหกคนนะฮะ มาถึงเวลาส่งงานหกคนทำไม่เสร็จทุกคนที่เดินเข้ามาหาแกแกตีหัวแตกทั้งหมดหกคนนะฮะ แล้วหกคนก็ถูกส่งไปสถานพยาบาลไปเย็บ มีคนถามผมว่าแล้วทำไมมีใครกล้าฟ้องญาติ ไม่มีใครกล้าไปร้องเรียนยุคผมไม่มีใครกล้าครับนะฮะแล้วก็ไม่กล้าบอกญาติด้วยซ้ำและบางคนที่เย็บยอดนี่ก็คือคนแทบจะไม่มีญาติด้วยซ้ำไปพอไปถึงสถานพยาบาลปุ๊บเนี่ยเราก็โกหกเลยฮะอ๋อวิ่งกันหกล้มหัวแตกแต่เขารู้ฮะแต่เราไม่พูดเนี่ยฮะภาษาคุกเราไม่จี้อะครับ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดเราไปพูดไปบอกและเราไม่ได้ถูกย้ายแดนไปหรือถูกต้องย้ายเรือนจำเลยย้ายแดนไม่ได้เรายังเจอเขาอยู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ย จะถูกตามงานตามเรื่องสูงมาก งั้นพวกเราดิ้นรนในการทำงานให้มันเสร็จดีกว่างั้นเจ้าที่คนนี้โหดร้ายมากนะบูลด็อกเนี่ยคือสนใจแต่งานไม่สนใจหน้าอินหน้าพรม ทำงานไม่เสร็จตีเพราะว่าผมคิดว่าเขาเนี่ยได้ผลประโยชน์จากทางยอดงานด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยเจ้าที่คนแรกเลยนะที่ผมเจอแล้วก็โหดเหี้ยมมาก วิธีการของเขาเนี่ยก็จะมีเจ้าที่คนหนึ่งอยู่ข้างเขาเนี่ยยิ่งพวกเราเป็นอดีตนักโทษเนี่ย เหมือนเราโดนดูถูกค่อนข้างเยอะเขาใช้ภาษาหยาบคายกับเราดูถูกเราเหมือนเรานั่งกินกาแฟกาแฟกันเนี่ยกาแฟเนี่ยในคุกเนี่ยเราก็จะใช้กระปุกยาพารานะฮะกระปุกใหญ่ๆเนี่ย เราเรียกว่าโก้มาชงกาแฟกันแล้วเรานั่งกินกัน หกเจ็ด คนในตอนเช้าเนี่ยเขาเดินมาเขาก็จะด่าเรานะด่าเสียเสียหายหายว่าไอ้ลายพวกมึงเนี่ยได้มาจากไหนโดนเอาตูดมาหรือเปล่าถึงได้ลายแบบนี้ไปเป็นเมียใครมาหรือเปล่าแล้วขากถุยน้ำลายลงพื้นต่อหน้าเราแบบเหยียดหยามหมดเลยนะฮะงั้นตอนนั้นเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห ทำไม สภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนี้วะนะฮะผมก็ตัดสินใจสมัครเรียนย้ายไปแดนสี่ย้ายไปแดนสี่แต่นี่ไปเปิดโลกกว้างเพราะตอนนั้นอยู่ในแดนห้านะฮะแดนห้าแดนความผิดยังขนาดนี้เลยก็ย้ายไปแดนสี่พอย้ายไปแดนสี่ปุ๊บเนี่ยก็ไปสมัครเรียนผมจำได้ตอนนั้นนะผมเจอพี่ขอไข่เนี่ยครั้งแรกเป็นแบบนี้พี่ขอไข่เนี่ย ทำเป็นเป็นหัวหน้ากองงานปักเลื่อมเป็นหัวหน้ากองงานปักเลื่อม เขาจะดึงพวกเกเรนักโทษที่แบบ มีชื่อชั้นในโลกคนคุกอ่ะมาเป็นลูกน้องเขามีเสมียนคนหนึ่งเด็กแปดริ้วชื่อหลงนะชื่อหลงตัวใหญ่ๆสูงๆสักตามาแล้วก็ หน้าโหดๆนะ พี่ขอไข่คนนี้สไตล์การแต่งตัวเนี่ยคือจะแต่งชุด ชุด ชุดเจ้าหน้าที่สีสีที่เราเห็นนะเขาเรียกสีสีน้ำตาลสีของเขานะผมจำสีผมพูดไม่ออกไม่ ไม่รู้ว่าเรียกสีอะไรอ่ะแต่สีที่เราเห็นชุดเจ้าที่เนี่ยกางเกงเนี่ยกีบงง เสื้อเนี่ยนะรีดอย่างดีและเขาเนี่ยไว้หนวดนี่ ใส่แว่นเลแบนหนึ่งอัน แล้วก็สูบบุหรี่ ท่าของเขาเวลาเขาสูบบุหรี่เนี่ยเขาก็จะหยิบบุหรี่มาแล้วก็สูบแบบเหมือนมาดหลิวเต้าหัวฮะ แล้วแว่นเลแบนเขาเนี่ยนักโทษมองไม่เห็นตาเขาแต่เขามองเห็นพวกเราหมดเขาก็จะขยับแว่นแบบนี้ คือสไตล์วิธีการเดินสวดทรงของเขาเนี่ย มันเหมือนตัวละครตัวหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเวลาเขาเดินในในแดนนะ เดินมันหลิวเต้าหัวดุดุ มีเล่นน้ำเสียง มีแบบถักคอก อันนี้ผมเจอเขาครั้งแรก ขณะที่ผมเจอเขาเนี่ยนะ แดนสี่เนี่ยมันจะมีชั้นลอยมีนักโทษประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนอยู่ชั้นลอยเพื่อเตรียมตัวเปิดตู้ล็อกเกอร์เนี่ย แล้วก็เหมือนเตรียมตัวจะขึ้นหอนอนเนี่ยเรือนนอนเนี่ย ถ้าพี่คนนี้พี่ขอไข่เนี่ยเดินขึ้นมานะแล้วตะโกนว่าเฮ้ย ทุกคนนี่เงียบหมดนั่งลงหมดเลยสี่ห้าร้อยคนนี่นั่งหมดเลยนะด้วยความกลัวเขานะครับ เสร็จแล้ว step ของเขาเนี่ยจะเหลือเกินมากเลยนะฮะ และเขานี่นะครับ ถ้าเกิดตรวจห้องขึ้นขึ้นเรือนนอนของวัยหนุ่มแดนสี่เนี่ยนักโทษจะสมมตินักโทษมีสามสิบคนจะแบ่งฝั่งละสิบห้าคนแก้ผ้าหมด แก้ผ้าหมดแล้วก็นับยอดก็คือยืนสองฝั่งนะครับเสร็จแล้วก็จะนับยอดไล่ว่าครบสามสิบห้าคนแม่ก็นับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี้ไล่ไล่นับนะและตัวเจ้าที่คนนี้จะอยู่ตรงกลาง เจ้าที่คนนี้นะครับมีกฎเหล็กอยู่หนึ่งข้อคือนักโทษทุกคนห้ามมองหน้า ถ้ามองหน้าเจออะไรรู้ไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเขานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไอ้คนที่หกมันเหลือบตาไปเห็นไปสบตาหน้าเขา เจ็ด เขาเนี่ยยิงหมัดขวาเข้าหน้าทันทีแล้วปึ้งใครก็แล้วแต่ถ้าเดินผ่านเขาแล้วมองหน้าเขาเขาต่อยเลยฮะ คนนี้เขาต่อยเลยฮะ จนนักโทษตอนนั้นนะกลัวกันหมดเลยไม่ใช่แค่แดนสี่นะชื่อเสียงของเจ้าหน้าที่ขอไข่คนเนี้ยกระชอนหนักมากเลยในเรือนจำทหารวัยหนุ่มกลางยุคของผมนะ เหตุการณ์ที่สองที่ผมเจอเขาเนี่ย สวดทรงของเขานี่นะ เหลือเหนือชั้นมากมันจะมีนักโทษจิ๊กโก๋ฮะเวลาเราจิ๊กโก๋เกเรเวลาเราก่อนขึ้นเรือนนอนเราจะปะแป้งเยอะๆหน้าขาวๆแต่งตัวใส่กางเกงยีนบ้างถอดเสื้อเดินเหมือนกับโยกย้ายสายสเอลเป็นจิ๊กโก๋จิ๊กกีฮะดูแล้วสวดทรงเนี่ยกวนบาทาประมาณนี้ประมาณนี้ เจ้าที่คนนี้เห็นนะเรียกมาเลยฮะ แล้วก็สูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมฮะ เอาขี้บุหรี่เนี่ยเขี่ยใส่หัวเลย เสร็จแล้วทำไงรู้ไหมฮะ เขาก็ใช้บาทาของเขาที่ใส่ถุงเท้าอันสวยงามเนี่ย ช่วยลูบหน้านักโทษคนนั้นเนี่ยเพื่อจะลบแป้งให้ คือผมเห็นแล้วแบบหุย ขนาดนี้เลยเหรอนักโทษทุกคนนี่กลัวเขาหมดเลยนะครับกลัวเขาหมดเลยยกเว้นลูกน้องเขานะ คนอื่นเนี่ยจะกลัวเขาหมดเลยถ้าจะมีเรื่องกันและต้องดูเวรว่าใช่พี่ขอไข่ไหมถ้าใช่เนี่ยหยุดเลยวางมือนะครับแต่มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะมีนักโทษสองคนเนี่ย ทะเลาะกันต่อยกันธรรมดาในเวรของพี่ขอไข่เข้าเป็นวันเสาร์พอดีเลยพี่ขอไข่เนี่ยก็เลยเรียกสองคนนี้ลงมาและให้นวมคนละคู่แล้วก็นั่ง นั่งเหมือนนั่งขัดสมาธินั่งไขว้เอาขาไขว้กันนะและให้ชกกันแต่พี่ขอไข่เนี่ยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ใช้ไม้กระบองตีนะครับ เขาจะมีอาวุธคู่กายของเขาก็คือค้อนยางฮะเป็นค้อนยางประมาณนี้และมีก้อนยางสีดำๆเนี่ยรูปประมาณมือนะฮะเหมือนค้อนยางที่เราเคยซื้อซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องเขียนก้อนใหญ่ๆอะไรแบบนี้ประมาณไม่รู้ร้านเครื่องเขียนหรือเปล่าก้อนยางสีดำๆใหญ่ๆเงี้ย แล้วตัวสองนี่ต่อยกันเสร็จปุ๊บถึงเวลาพี่เขาตีพี่เขาตีที่ไหนรู้ไหมฮะเขาเอาค้อนยางเนี่ยทุบหัวเลยฮะ พึ่ง พึ่ง โหดมากฮะนี่คือเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สามที่ผมเจอเขาเนี่ย มันมีนักโทษบ้านชนเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน ทะเลาะวิวาทกัน เขาเนี่ยเดินลงมาจากกองงานเหมือนกองงานเนี่ยมันจะมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ผมจำได้ว่าเขาน่าจะอยู่ประมาณชั้นชั้นสอง เขาเดินลงมาเลยฮะตื้อปึ๊บมายืนอยู่กลางนักโทษเนี่ยถูกรวมแล้วเป่านกหวีดรวมแล้วพันกว่าคนเนี่ยรวมหมดแล้วกำลังจะไล่หาคนที่มีเรื่องคนที่เป็นคนจับเหล็กไปแทงเขาพี่คนนี้ก็มายืนอยู่ตรงสนามเปตองนะแล้วควักบุหรี่ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บจุด แล้วก็มองฟ้า ใส่แว่นเลแบนนะครับมองฟ้าใส่แว่นเลแบนแล้วก็ตะโกนเสียงดังเลยว่า ใครเป็นคนแทงออกมา แค่นี้เองฮะ นักโทษที่เป็นคนจับอาวุธไปไล่แทงเขาเนี่ยมอบเลย มอบเสร็จเลยสี่ห้าคนเนี่ยมาถึงเนี่ยพี่คนนี้ก็ควักค้อนยางมาเลยฮะตีนักโทษมือแทงเขาถามว่า มือไหนแทง มือไหนฉับเหล็กทำร้ายเขายื่นออกมานักโทษคนนั้นก็ยื่นมือไปแกทุบด้วยค้อนยางเลยทุบที่มือเลย ปึ้ง โอ้โหนักโทษคนนั้นนะฮะ ดิ้นยิ่งกว่าปลาไหลครับผมเนี่ยขาสั่นเลยนะครับนักโทษในเรือนจำตอนนั้นแดนสี่เนี่ยกลัวหมดเลยฮะกลัวพี่คนนี้หมดเลยแกใช้สไตล์แบบดุดันแบบนี้เลยฮะตัดไม้ข่มนามใช้ความรุนแรงเข้าห้ำหั่นเลยนะครับแล้วมีสเต็ปมีวิธีการมีการเหมือนกับดึงสีหน้าชักหน้าเล่นละครทำน้ำเสียงโอ้โหคนนี้สุดยอดมากนะครับและหลังจากนั้นอีกนะครับยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวจะต่อขอ อี พี สองแล้วกันมันจะเริ่มมันเรื่อยๆพี่คนนี้ขอสัก สองสาม อี พี แล้วกันงั้นเล่าเรื่องบายหรั่งพระนครฝากติดตามตอนต่อไปนะเดี๋ยวต่อกันเลยครับ